สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โซเชียลแทบแตกเวียสโพสต์ภาพเซ็นชื่อบวกอิโมจิปากกาแฟนหงตีความสนั่นสัญญาณย้ายซบแอนฟิลด์ โพสต์ปริศนาสะเทือนแอนฟิลด์ฟลอเรียนเวียสโพสต์ภาพกำลังเซ็นชื่อลงหนังสือแฟนบอลพร้อมอิโมจิรูปมือเขียนจุดกระแสให้เดอะค็อปทั่วโลกคลั่ง โลกโซเชียลกำลังลุกเป็นไฟนะครับบรรดาสาวกเดอะเรดลิเวอร์พูลต่างออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดและเต็มไปด้วยความหวังหลังได้เห็นความเคลื่อนไหวล่าสุดบนโลกโซเชียลมีเดีย ของฟลอเรียนเวียต ยอดดาวเตะทีมชาติเยอรมนีที่โพสต์ภาพตัวเองกำลังจรดปากกาเซ็นชื่อลงบนหนังสือของแฟนบอลพร้อมแนบอิโมจิรูปมือเขียนสุดคลาสสิกท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายทีมที่ร้อนระอุ ภาพดังกล่าวนะครับถูกตีความไปในทิศทางเดียวกันว่านี่อาจเป็นสัญญาณการเซ็นสัญญาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ที่ใกล้จะเป็นความจริงเต็มทีโดยเมลสปอร์ตรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมทุบสถิติค่าตัวนักเตะของเกาะอังกฤษเพื่อกระชากลายเซ็นสตาร์จากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในวัย 22 ปีผู้นี้ซึ่งได้แสดงความต้องการอย่างชัดเจนว่าหัวใจของเขาเลือกหงแดงเป็นสถานีต่อไป แม้ห้างขายยาจะยืนกรานค่าตัวไว้ที่ 126 ล้านปอนด์ขณะที่ข้อเสนอแรกจากลิเวอร์พูลอยู่ที่ 109 ล้านปอนด์แต่แหล่งข่าวเชื่อว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถหาจุดร่วมกันได้ในไม่ช้าโดยริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมที่มีเงื่อนไขโบนัสตามผลงานที่สามารถบรรลุได้ไม่ยากเช่นการคว้าสิทธิ์เข้าร่วมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพื่อจูงใจแน่นอนว่าโพสต์ล่าสุดของเวียสทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลแทบอดใจรอไม่ไหวโดยมีคอมเมนต์แฟนบอลลิเวอร์พูลดังนี้ เซ็นสัญญาแล้วยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูล You will never walk alone ผู้ใช้งาน X Twitter รายหนึ่งคอมเมนต์หมายความว่าเขากำลังจะเซ็นสัญญาใช่ไหมอีกรายเสริมกำลังหยอกล้อแฟนๆแน่นอนขณะที่บางส่วนก็ยังคงลุ้นระทึกรายงานเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาระบุว่าอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้ดีลนี้ใกล้ความจริงเขาสร้างความประทับใจให้กับเวียสอย่างมากไม่เพียงแต่ด้วยความมุ่งมั่นและแผนการทำทีมที่ชัดเจนแต่ยังรวมถึงการถ่ายทอดความคลั่งไคล้ของสโมสรและพลังงานของแฟนบอลนอกจากนี้การการันตีบทบาทสำคัญในแนวรุกของทีมที่สล็อตเคยพาสโมสรเก่าคว้าแชมป์ลีกมาแล้วนั้นเชื่อว่าเป็นปัจจัยตัดสินใจที่ทำให้ลิเวอร์พูลปาดหน้าบาเยิร์นหลังจากแมนซิตี้ได้ถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้หากการสัญญากับเวียสลุล่วงตามคาดเขาจะเป็นการเสริมทัพรายที่ 2 ของลิเวอร์พูลในช่วงสัปดาห์นี้ต่อจากเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาเพื่อนร่วมทีมจากเลเวอร์คูเซ่นที่ตบเท้าเข้าสู่รั้วแอนฟิลด์ไปก่อนหน้านั้นแล้วและนี่จะเป็นการประกาศสักดาความทะเยอทะยานของหงแดงในฤดูกาลใหม่อย่างแท้จริงนะครับ ด่วนหงแดงทุ่มแหลกลั่นปิดดีลเวียต130 ล้านยูโรบวกแข้งดังสล็อตชี้เป้าเบอร์ 10 ปฏิวัติทีม ข้อเสนอมหาศาล ลิเวอร์พูลยื่นซื้อฟลอเรียนเวียตสูงถึง 125 ถึง 130 ล้านยูโรตามการรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กตลาดการแข่งนักเตะซัมเมอร์นี้สอกเขาระอุหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การกุมมือของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแสดงความทะเยอทะยานอย่างชัดเจนด้วยการเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อกระชากตัวฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะจากเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน โดยฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กกูรูข่าวซื้อขายชื่อดังจากสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง 125 ถึง 130 ล้านยูโรเพื่อหวังปิดดีลนี้ให้จงได้ แม้ตัวเลขดังกล่าวยังคงต่ำกว่าที่ห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นประเมินไว้ที่ 150 ล้านยูโรอยู่เล็กน้อยแต่บรรยากาศการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างยิ่งแพลเทนเบิร์กเสริมว่าการเจรจายังคงดำเนินต่อไปและเป้าหมายของทั้งสองสโมสรคือการบรรลุข้อตกลงโดยเร็ว บ่งชี้ว่าบิ๊กดีลนี้ใกล้จะเป็นความจริงเข้ามาทุกขณะ ที่เด็ดของข้อเสนอนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เม็ดเงินมหาศาลเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะแนบนักเตะของตัวเองเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งด้วยประเด็นนี้ถูกพูดถึงมาตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมและดูเหมือนจะกลับมาเป็นหัวใจสำคัญของการเจรจาอีกครั้งเนื่องจากเลเวอร์คูเซ่นเองก็กำลังมองหาผู้เล่นใหม่ในหลายตำแหน่งทั้งผู้รักษาประตูเซนเตอร์แบ็กกองหน้าและแน่นอนที่สุดคือผู้เล่นหมายเลข 10 เพื่อทดแทนการขาดหายไปของเวียส ชื่อของฮาร์บี้ เอเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งชาวอังกฤษถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตสำคัญที่อาจถูกรวมเข้าไปในข้อตกลงแม้เจ้าตัวจะเป็นที่รักของแฟนบอลและมีศักยภาพสูงแต่การมาของเวียสอาจทำให้โอกาสลงสนามของเขาลดน้อยลงซึ่งอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับเลเวอร์คูเซ่น การที่ลิเวอร์พูลทุ่มเทอย่างหนักเพื่อคว้าตัวเวียสซึ่งเป็นผู้เล่นในตำแหน่งหมายเลข 10 โดยธรรมชาติสะท้อนถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางการเล่นภายใต้อาร์เนอร์สล็อตอย่างชัดเจนจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่เน้นความเข้มข้นและเกมที่รวดเร็วสล็อตดูจะให้ความสำคัญกับโครงสร้างทีมการควบคุมเกมและบทบาทที่ชัดเจนของผู้เล่นในสนามเวียสไม่เพียงแต่เป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์แต่เขายังเป็นสัญลักษณ์ของลิเวอร์พูลยุคใหม่ที่พร้อมจะเล่นอย่างมีระบบและสร้างสรรค์เกมจากแดนลึก รายงานล่าสุดจากแพทเทนเบิร์กระบุว่าเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นโดยเวียตซึ่งปัจจุบันอยู่กับแคมป์ทีมชาติเยอรมนีกำลังรอสัญญาณไฟเขียวเพื่อเดินทางมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลเป็นไปได้สูงที่หงแดงจะยอมเพิ่มค่าตัวหรือยืนยันการแนบนักเตะเพื่อปิดดีลประวัติศาสตร์นี้ โดยจากมุมมองแอนฟิลด์อินเด็กชี้ว่าหากการย้ายทีมครั้งนี้สำเร็จจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลและเป็นการประกาศกร้าวว่าพวกเขากลับมาพร้อมท้าทายทุกทีมในยุโรปอีกครั้งแฟนบอลเดอะค็อปเตรียมเฮได้เลย ด่วนสะเทือนแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลไฟเขียวดิวยักษ์เปิดทางปล่อยหลุยส์ ดิอาซสู่อัลนาเซอร์ ค่าตัวอาจทะลุ 70 ล้านปอนด์ ดิวยักษ์จ่อระเบิด ลิเวอร์พูลอาจเปิดรับข้อเสนอมหาศาลถึง 70 ล้านปอนด์เพื่อปล่อยหลุยส์ ดิอาซ ตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ของลิเวอร์พูลนะครับดุเดือดเลือดพล่านชนิดที่แฟนบอลต้องจับตาแทบไม่กระพริบไม่เพียงแต่ต้อนรับแข้งใหม่ระดับตัวท็อปที่จ่อเปิดตัวทั้งเจมี่พิมปงที่เปิดตัวไปแล้วฟอเรนเวียตที่มีลุ้นสูงมิลาสเคอร์เกตที่เจรจาคืบหน้าและกองหน้ารายใหม่ที่อาจจะต้องทุ่มทุนมหาศาลแต่ล่าสุดมีรายงานสุดฮือฮาที่อาจสั่นสะเทือนแผงแนวรุกเมื่อหงแดงดูเหมือนจะเปิดประตูอ้าแขนรับ ข้อเสนอยักษ์ใหญ่เพื่อปล่อยตัวลุยดิอาร์ตปีกตัวเก่งชาวโคลัมเบีย หลายสำนักข่าวชั้นนำรวมถึงเดอะไทม์รายงานตรงกันว่าอัลนาเซอร์สโมสรมหาเศรษฐีจากซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังในตัวลุยดิอาร์ตโดยใส่ชื่อของเขาไว้ในลิสต์เป้าหมายหลักและมีกระแสข่าวว่าค่าตัวของดาวเตะในวัย 28 ปีอาจสูงถึง 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 70 ล้านปอนด์ สิ่งที่น่าจับตามองอย่างยิ่งคือท่าทีของลิเวอร์พูลที่เดอะไทม์ชี้ว่าดูจะยินดีกับความสนใจนี้แม้จะไม่แสดงออกโดยตรงแต่เป็นการส่งสัญญาณผ่านการนิ่งเฉยไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆในการยื่นข้อเสนอขยายสัญญาฉบับใหม่กับดีอาร์ตซึ่งสัญญาฉบับปัจจุบันของเขาจะเหลือเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น และเขายังได้รับค่าเหนื่อยตามสัญญาเดิมที่เซ็นกันเอาไว้เมื่อปี 2022 ซึ่งถือว่าค่อนข้างน้อยมากเมื่อเปรียบเทียบกับสถานะตัวจริงและผลงาน 13 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด การไม่เร่งเจรจาสัญญาใหม่ถูกตีความอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าซัมเมอร์นี้คือโอกาสทองและอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลจะสามารถขายดีอาร์ตได้ในราคาเต็มมูลค่าเพราะหากปล่อยให้ถึงปี 2026 ซึ่งเขาจะเหลือสัญญาเพียงปีเดียวอำนาจต่อรองและค่าตัวย่อมลดฮวบฮาบนี่จึงเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าสโมสรพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนออย่างจริงจัง แน่นอนนะครับว่ายังไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะขายดีอาร์ตอย่างแน่นอน 100% แต่การไม่ปิดประตูด้วยการยื่นสัญญาฉบับใหม่ถือเป็นการเปิดทางให้เกิดเมกะดีลครั้งนี้อย่างไม่ต้องสงสัยท่ามกลางยกเครื่องทีมครั้งใหญ่ที่อาจมีการปล่อยเควิน เคโลเฮอร์และเดวิน นูเยสออกจากทีมเช่นกัน จับตาดูสถานการณ์นี้ให้ดีบางทีดีลช็อกโลกมูลค่า 70 ล้านปอนด์อาจกำลังจะเกิดขึ้นที่แอนฟิลด์ก็เป็นไปได้ เดือดอดีตข้างดังซัดลิเวอร์พูลโดนข่มเหงปล่อยเทนให้มาดริดถูกๆชี้ควรเล่นแง่ให้เข็ด ดิวช็อกโลกลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกสดๆร้อนๆได้ปล่อยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว10 ล้านปอนด์หลังนักเตะไม่ต่อสัญญา ประเด็นร้อนสะเทือนแอนฟิลด์สโมสรแชมป์พรีเมียร์ลีกทีมล่าสุดกำลังเผชิญเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงหลังจากมีรายงานยืนยันว่าพวกเขาได้ตกลงปล่อยเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาคนสำคัญในวัย 26 ปีให้กับราชชุดขาวเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนด้วยค่าตัวที่ถูกมองว่าถูกแสนถูกเพียงประมาณ 10 ล้านปอนด์โดยดีลนี้มีผลให้นักเตะย้ายสังกัดอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มิถุนายน เดิมทีอเล็กซานเดอร์โนซึ่งเป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของสโมสรและกำลังจะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญาตัวใหม่ทำให้เรอัลมาดริดติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเตรียมที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวอย่างไรก็ตามด้วยความปรารถนาของยอดทีมจากสเปนที่ต้องการให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้พร้อมสำหรับการแข่งขันฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่จะเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมทำให้เกิดการเจรจาและทั้งสองสโมสรก็บรรลุข้อตกลงดังกล่าวแล้วโดยลิเวอร์พูลจะรับเงินก้อนนี้พร้อมทั้งประหยัดค่าเหนื่อยของนักเตะไปในตัว แต่ทว่าการตัดสินใจครั้งนี้กลับไม่เป็นที่พอใจของกาเบรียล อัตบอลฮออดีตกองหน้าของแอสตันวิลล่าซึ่งปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นนักวิจารณ์ฝีปากกล้าโดยเขาได้ออกมาตำหนิลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงผ่านทอล์กสปอร์ตว่าเป็นการยอมให้เรอัลมาดริดข่มเหงคุณรู้ไหมผมจะทำยังไงอัตบอลฮอเปิดฉากอย่างเผ็ดร้อนผมมั่นใจว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงเห็นด้วยถ้าพวกเขาบอกว่าใส่หัวไปเลยพวกคุณมาตกลงลับหลังกับนักเตะของเราทำข้อตกลงให้เขาย้ายไปเรอัลมาดริดทำให้เราเสียผู้เล่นราคา100ล้านปอนด์เขาคือผู้เล่น100ล้านปอนด์ในวัยที่ยอดเยี่ยม พวกคุณรอไปจนถึงวันที่1กรกฎาคมโน่นแล้วเขาจะพลาดลงเล่น2เกมในคลับเวิลด์คัพเป็นไงล่ะพวกคุณคิดว่าสามารถข่มเหงทุกคนได้เรอัลมาดริดสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่พวกคุณข่มเหงลิเวอร์พูลไม่ได้หรอกอับบอลฮอกล่าวเสริมใช่เงิน10ล้านปอนด์มันก็เยอะแต่บางครั้งผมก็คิดว่ามันคงจะดีไม่น้อยถ้าลิเวอร์พูลพูดว่าไม่พวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นให้กับพวกคุณจนกว่าจะถึงวันที่1กรกฎาคมพวกคุณคิดว่าอยากจะได้อะไรก็ได้เรอัลมาดริดคุณได้เอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีๆได้เทนไปแบบเกือบฟรีๆแล้วตอนนี้คุณต้องการเขาคุณกลับยื่นข้อเสนอแค่10ล้านปอนด์สำหรับนักเตะราคา100ล้านปอนด์ทั้งนี้อเล็กซานเดอร์โนได้เซ็นสัญญาระยะยาว6ปีกับเรอัลมาดริดและจะพร้อมลงสนามช่วยทีมใหม่ในเกมแรกของศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่พบกับอัลอิลานในเดือนกรกฎาคมนี้และจะกลายเป็นผู้เล่นของราชชุดขาวอย่างเป็นทางการในวันที่1มิถุนายนนี้ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ถึงการตัดสินใจของอดีตต้นสังกัด ดิเวียสซอพิกโผซื่อเบียย้ำลิเวอร์พูลอาจใช้สูตรพิสดารพ่วงแข้งแลกตัวไม่ใช่แค่ทุ่มเงินสด ไม่ธรรมดาแหล่งข่าวเยอรมันฟลอเรียนแพนเทนเบิร์กจากสกายสปอร์ตเยอรมนีชี้ดิวฟลอเรียนเวียตไปลิเวอร์พูลอาจซับซ้อนกว่าที่คิด ตลาดการสแกนนักเตะร้อนระอุยิ่งขึ้นความก้าวหน้าล่าสุดในมหากาพย์การไล่ล่าตัวฟลอเรียนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะของเลเวอร์คูเซ่นโดยลิเวอร์พูลอาจมีเซอร์ไพรส์ครั้งสำคัญเมื่อแหล่งข่าวระดับสูงจากเยอรมนีออกมาเน้นย้ำว่าโครงสร้างของข้อเสนอที่หงแดงกำลังเจรจาอยู่นั้นอาจแตกต่างและซับซ้อนกว่ารายงานข่าวก่อนหน้านี้ที่เน้นไปที่ตัวเลขเงินสดก้อนโตเพียงอย่างเดียว ก่อนหน้านี้กระแสข่าวส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่การตกลงเงื่อนไขส่วนตัวระหว่างลิเวอร์พูลกับเวียตได้สำเร็จโดยมีรายงานว่า นักเตะนั้นเลือกแอนฟิลด์เหนือกว่าไบเยิร์นมิวนิกและจะได้รับเสื้อหมายเลข10ทำให้โฟกัสทั้งหมดอยู่ที่การเจรจาค่าตัวเท่านั้นโดยลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอแรกมากกว่า100ล้านยูโรก่อนที่ฟาบริซิโอ โรมาโนและเดวิดออสตีนรายงานว่าข้อเสนอถูกยกระดับขึ้นไปเป็น130ล้านยูโร แม้จะยังต่ำกว่าราคา150ล้านยูโรที่เลเวอร์คูเซ่นตั้งเอาไว้แต่การพูดคุยโดยรวมเป็นไปในทิศทางบวก อย่างไรก็ตามฟลอเรียน แพนเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวชื่อดังของ Sky Sport เยอรมนีได้ชี้ประเด็นที่น่าสนใจมาโดยตลอดว่าลิเวอร์พูลและเลเวอร์คูเซ่นกำลังพิจารณารวมผู้เล่นของหงแดงเข้าไปในข้อตกลงนี้ด้วยโดยเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเขาเคยระบุว่ามีการพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อตกลงที่ลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าตัวและเลเวอร์คูเซ่นจะได้รับผู้เล่นจากลิเวอร์พูลเพิ่มเติมเนื่องจากห้างขายยากำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูกองหลังตัวกลางอาจรวมถึงกองหน้าและแน่นอนว่ารวมถึงตัวแทนของเวียส และในการอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคมแพลตเทนเบิร์กได้ตอกย้ำถึงความเป็นไปได้ของสูตรพิสดารนี้อีกครั้งลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 125 ถึง 130 ล้านยูโรสำหรับฟลอเรียนเวียตอย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อตกลงทั้งหมดกับเบเลเวอร์คูเซ่นการเจรจายังคงดำเนินต่อไปข้อตกลงที่รวดเร็วคือเป้าหมายของทั้งสองสโมสรคาดว่าน่าจะอีกไม่กี่วัน สรุปแม้ตัวเลขเงินสดราว 130 ล้านยูโรจะเป็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางแต่ไพ่เด็ดที่อาจซ่อนอยู่ในการเจรจาครั้งนี้คือการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่นซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ดีลประวัติศาสตร์นี้ลุล่วงและทำให้โครงสร้างค่าตัวสุดท้ายไม่ตรงกับรายงานที่เน้นเงินสดเพียงอย่างเดียวต้องจับตาดูกันต่อไปว่าบทสรุปของมหากาพย์นี้จะออกมาในรูปแบบใดแฟนบอลห้ามกระพริบตา หงแดงเอาจริงลุยคว้าแข้งบุนเดสรายที่ 3 ลูเคบา เป้าเสริมหลังบ้านทำกลางข่าวโกนาเต้สอวุ่นส่วนวูฟทาบดาวรุ่งลิเวอร์พูล หงแดงลิเวอร์พูลเอาจริงนะครับได้ล็อกเป้าลูเคบาเสริมหลังบ้านจอปิดดิวบุนเดสกาคนที่ 3 โกนาเต้สอแวววุ่น ส่วนวูฟแฮมตันซุ่มฉกดาวรุ่งลิเวอร์พูล หงแดงรุกตลาดเยอรมันต่อเนื่องนะครับหลังจอได้ฟิมปงและเวียตลิเวอร์พูลเล็งคว้าดาวดังบุนเดสกาเยอรมันคนที่ 3 คือคลาสเตโลลูเคบาปากกันหลังไลฟ์ซิกตลาดการสแกนนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลยังคงเดือดพล่านไม่หยุดหลังจากมีการเปิดตัวปิดดีลจิมมี่ฟิมปงและมีความคืบหน้าอย่างมากในการเจรจาคว้าตัวฟอเรนเวียต 2ดาวดังจากบุนเดสกาเยอรมันและล่าสุดมีสัญญาณบวกว่าสโมสรกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าดาวเด่นจากลีกสูงสุดของเยอรมนีเป็นรายที่ 3 และเป้าหมายคราวนี้คือการเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับโดยชื่อของคลาสเตโลลูเคบาประกันหลังดาวรุ่งฟอร์มแรงของอาบาไลซิกถูกโยงเข้ามาอย่างหนักการที่ลิเวอร์พูลนะครับต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นั้นมีปัจจัยสำคัญมาจากความไม่แน่นอนในอนาคตของอิบไรมาโกนาเต้ประกันหลังชาวฝรั่งเศสแม้สโมสรต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อไปแต่สัญญาฉบับปัจจุบันของเขากำลังจะหมดลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลหน้าและมีรายงานจากเดอะไทม์ว่าโกนาเต้ต้องการค่าเหนื่อยในสัญญาชุดใหม่สูงถึง 255,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมีการเพิ่มขึ้นจากเดิมที่รับอยู่ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ถึง 150% ส่วนตัวเลขนี้จะทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของสโมสรในทันทีท่ามกลางกระแสข่าวว่าทั้งเรอัลมาดริดและปารีสแซงต์แชร์แมงทีมแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลล่าสุดต่างก็จับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดหวังฉกตัวไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยนโยบายการเงินที่รัดกุมของหงแดงทำให้คลาสเตโล ลูเคบาในวัย 22 ปีกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจโดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าเขาอยู่ในลิสต์ลำดับต้นๆและการที่อาบาเลซิกจบเพียงอันดับที่ 7 ในบุนเดสกาเยอรมันอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่เปิดโอกาสให้ลูเคบาย้ายออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าฟันไดจะต่อสัญญากับสโมสรออกไปอีก 2 ปีแต่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของโจโกเมสและจาเรลคอนซ่ายิ่งทำให้การเสริมทัพในตำแหน่งนี้มีความจำเป็นขณะเดียวกันนะครับในส่วนของผู้เล่นขาออกฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการนักเตะชื่อดังเปิดเผยว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ได้ติดต่อมายังลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับมอริสันนักเตะดาวรุ่งที่เจอร์เก้นคล็อปเคยชื่นชอบและอาร์เนอร์สล็อตก็เคยใส่ชื่อเขาเอาไว้ในทีมชุดใหญ่อย่างไรก็ตามนะครับแผนการของลิเวอร์พูลสำหรับนักเตะรายนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้จึงน่าจับตามองอย่างยิ่งทั้งการไล่ล่าสตาร์ดังเพื่อเสริมทัพและการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของผู้เล่นในทีมซึ่งคาดว่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในเร็วๆนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ